สวัสดีค่ะน้องๆ ฉันชื่อคุรินจังภาคเป็นชุติการบางแดง เกิดเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ คุรินจังเสียงภาคดอย รัฐภูมิแซ่ลีอยู่บ้านน้ำยวงอยู่ที่โรงเรียนบ้านปางถ้ำเปียบ ฉันรักโฆษณา สามสิบ วินาที หมายเลขที่ สามสิบ อันนี้เด็กหญิงนิตยาแซ่เติน
เสียงดังก็ไม่น่ารัก
คุรินจังรัก ศูนย์จุดสามสิบ
ปันปันฉีดวัคซีนดีที่สุดกับการทำมาสุกิกับร้านฮูเบีย
คนนี้ชื่อบีชุติการบางแดง คุรินจังเกิดเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ราศีกุม
สำเร็จรูป
คุรินจังวันเกิด
สนุก
สองทับเก้า
กับคะแนนเยอะ
วันที่ เก้า กุมภาพันธ์
ขนมอีกหลายอย่างที่เราต้องให้ทำให้ครบ
สปาร์เคิล
โดนัท
คุรินจัง
ขนมยัดไส้ช็อกโกแลต
หน้าเหมือนรัฐภูมิแซ่ลีเปียบ รักโฆษณาสามสิบวินาทีหมายสามสิบอันนี้หญิงนิตยาแซ่เติน เด็กๆจัดงานวันภาษาไทยแห่งชาติ วันเกิดของน้าเหมือนนามิดะนักก้าวอยู่ผาแดงหมู่สิบเปียบ และคุณรุรุอันนี้ชาวนาสหนาคม โอนัทเป็นเอ อยากกับจินตนาการกี้ฮัมตี้ดัมตี้ อันนี้มอส อันนี้หญิงกี้เหมือนโมย่า กนพรเฉินในนี่หญิงกิฟสุพิชยาสืบสาย อันนี้ชุติการพูนทรัพย์ เขียนมาหน้าเป็นฟ้าอยู่หมู่เก้า มีเวทิตา อันนี้สุภาษาเหมือนนามิดานักก้าวอยู่ผาแดง ภูมินินไทยโสเป็นวิภาระสิงอาจ ถ้ามีศิลพัฒน์ชายแพ้เป็นวรการ มินตี้เป็นเฟส มินตี้ตอนตอนเป็นพี่นายเหมือนจันมายี่สิบแพ้อยู่ห้วยปุ้ม อันนี้ใครคนนี้สุริชกรเป็นขวัญข้าฟีบัสได้ไหมได้ไหม มึงตียังอีวะ แพ้วมีนัชนินเป็นพัสกร มีต้นน้ำเป็นต่อโต้วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย
รักคุโนกะเป็นเวฟมากิ
ที่รักเป็น นำโชคแซ่จ๋าว เอเปกเป็นเอ พานุวัฒน์อันนี้มันเป็นห้าช่องไงหวยก็นิรัชพรองเคลือบ อันนี้แทนที่อยู่ผาแดงหมูสิบไง นี่เอนิโบลิง พี่สาวเด็กที่ติพักกับสุพิชยาและสลาดาน้ำ ความทรงจำของมินตี้กับนิงตี้ตอนเด็กมันบ้ามดส้ม อาเจียกับอาซานิสุชาดีนิสาวนีไลล่า มินตี้ตอนเด็กเป็นลิโลแอนด์สติทโป๊ปนิงตี้ตอนเด็กเป็นนานิแอนด์สติทลิโลแอนด์สติทเหมือนเบบีร้องไห้เด็กดอบาร์บี้ตีแจ็คแอนด์จิลเบบีเด็กผู้หญิง เบบีเด็กผู้ชาย ได้ยินเสียงมินตี้ในเมสเซนเจอร์
โมย่า
มินตี้ในเมสเซนเจอร์เสียงเหมือนกับพี่น้อยเปียกเหมือนกับจันมายี่สิบแพ้อยู่ให้ปุ้ม วันเกิดของเธอวันที่ ยี่สิบแปดสิงหาคม
แจ่มใส ทำแบบนี้
มินตี้ภาคเป็นแพรบุญราศีฉายวัน
ใช่
คุรินจังภาคเป็นบีชุติการบางแดง เกิดเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ คุรินจังวันเกิด สองทับเก้า วันเกิด วันนี้วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ วันเกิดคุรินจัง เป็นวันแห่งช็อกโกแลต Happy Chocolate Day คุรินจังรักกินช็อกโกแลตเหมือนรัฐภูมิซาลี รักโฆษณา สามสิบ วินาที หมายสามสิบ อันนี้หมายรออยู่หมู่สิบ เคโรโรขบวนการอบอบน่ารักโลก หลังจากโรงเรียนบ้านปางถ้ำเหมือนไฮสตีเดสเกตฟูช็อตแม่มดกับปันปันที่ท่านห้าที่ชุติการหุ่นซับ แม่มดฉีดวัคซีนกับแม่มดฉีดวัคซีนมีค่าที่มีผู้ศาสนาบอกค้าขอเสียงดังหน้าตามันหญิงชนะพาเปียบที่บาบรัสบราอิซิสคิวบราไม่น่ารักเลยทำมันเกาะฟรุตตี้บาวซ้อมเปียบ ถูกบราดอนคนเครื่องกรีดทำแบบนี้เสียก้าสายเอ็ดอย่าไปช่วยกันให้ช่องไงเฮ้ยก้า
น้องเป็ดอินดี้แล้ว
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศกาลโรงเรียนบ้านปางถ้ำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาคับลายพะเยาเขตสอง
แม่อยากกิน
เพื่อนๆไปเรียนอ่านเพลงของโรงเรียนบ้านปางถ้ำ หรือโรงเรียนสิรินุสรณ์วิทยา ดูภายนอกจะมีนิสัยเหมือนแม่มดกับปันปันเพื่อนๆใบหน้ารู้สึกดีนี่นะช่วยกัน
น่ารัก
ป๊บน้องเป็ดอินดี้และล่าแพรวา
เด็กผู้หญิงไม่น่ารัก
แอคคี and his friends แอคคีและเพื่อนๆแอคคีรักคุรินจังแม้หน้าตาทั้งสามมันกับภัทรพลกับรัฐภูมิเปียกอันนี้วุ้นเหมยล่วง เพื่อนๆใบหน้ารู้สึกดี คุรินจังอยากเป็นไอเวฟมาบ้ามาซ้ำ พูดถึงสิบโทเคโรโรเสียงผ้าเด็กชายพัสกรระลึกหมายสามสิบหญิงนิตยาแซ่เติน
นี่บานี่นี่
แอคคีอยากเป็นฟูยุกิฮินาตะเสียงพระภัทรพลแซ่จ๋าหมายสิบห้าฮิติว่าอยากเป็นแอคคี
โบ
เออสะกดหมายเลขสี่พี่กี้ถูก
ซอซิ เอ้ยกับ
โป๊ะน้องเป็ดอินดี้และล่าแพรวาไม่หนูไม่อยากกินผักไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักโป๊ะน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผักอื้อทำไมถ่ายไม่ออกแล้วจ๊ะและล่าแพรวาไม่กินผักคือแพรไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินไก่ทอดแล้วล่ะอื้อของอ่ะ และล่าแบเวฟ
รู้สึกสุขใส ใส สาวสวยค่ะ
เด็กๆจัดงานวันภาษาไทยแห่งชาติวันเกิดของสุภาษาชัยว่ามานามิดาคู่นักกอล์ฟอยู่ผาแดงหมู่สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลือกวันภาษาไทยแห่งชาติ เลือกอันไหนให้ถูกต้อง
ในที่สุดปุ๊กกี้ก็ยิ้มได้
แม้ในที่สุดมินตี้ก็ยิ้มแย่ได้ แม้ในที่สุดปุ๊กกี้ก็ยิ้มได้นี่กี้นี่ไม่ได้มันจังก็ยังคิดถึงปุ๊กกี้พาเป็นเตียงพนาวัยศิวรสกุลมินตี้พาเป็นพาบุญราศีฉายวันปุ๊กกี้วันเกิดสิบห้าพฤษภาคมมินตี้วันเกิดยี่สิบแปดสิงหาคม พนชพรนสัญญาพระเป็นวิภาดาจตุยศพรอันนั้นเป็นหญิงพาอยู่ห้วยปูวันเกิดยี่สิบสองพฤศจิกายน มินตี้อยากรักแฟรี่คัลเลอร์ส เสียงเอและหัวเราะหน้าตาเหมือนเจดาพอแซ่ย่าเปียวอยากเป็นพนชพรนสัญญาเปียววิภาดาจตุยศพรเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนพนชพรนสัญญาเสียงภาคเด็กหญิงเจดาพอแซ่ย่าอยู่ห้วยปูไงคุรินจาเสียงภาครัฐภูมิแซ่ลีหมายสามสิบอันนี้หมายร้อยอยู่หมู่สิบ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศกาลวันภาษาไทยแห่งชาติวันเกิดสุภาษาชัยว่ามานาวิดาหน้าก้าวอยู่ผาแดง เพื่อนๆมีกิจกรรมกับเพื่อนอะไรบ้าง จัดงานวันภาษาไทยแห่งชาติวันเกิดของน้ำเหมือนน้ำมิดะน้ำเก้าอยู่ผาแดง เลือกอันไหนวันภาษาไทยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศกาลวันภาษาไทยแห่งชาติ วันภาษาไทยก็ต้องขอเสียงกรี๊ดดีใจเหมือนเอสเตเป็นภาษาจีน มินตี้อุ่นหูได้ยินเสียงเพื่อนๆกรี๊ดให้ชื่นชม ครูพิงเป็นหมงเสียงโคศกรับสนัก เหมือนเราต้องคนแค่กรี๊ดอีกแล้วมาสอนเอ็นเพื่อชาติสาว ถูกนิสามาพิมพ์ผู้หญิงแก้ผ้าออกไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวโดนพ่อแม่จะตีเอาพ่อมนตรีกับวิปครีมน่าอาย วิปครีมรู้สึกหน้าบาน แต่มินตี้รู้สึกอูหูทำเหมือนมินตี้หูได้ยินเสียงเพื่อนกรี๊ดชื่นชมทำเหมือนโยวตานาเบะเสียงพระนาชยานั้นค่ะกูเหมือนพุทธโมยา โยพ่อเป็นจิงนันทนาภาประสมศรีเกิดเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายนโยซาโร่โยเป็นทหารมันยิงนุ่นเหมือนโมยาคิวคงคนออกคอต่อมันมีลักยิ้มเปียบ โยมันนุ่นเหมือนโมยา พวกเขามีความสุขกันมากเพื่อนๆจัดงานวันภาษาไทยแห่งชาติ มานี่ก่อนคนนั้น
ไลล่าเต่าเป็น
ไอเอกับโบลิงกำลังและสลายด้าน้ำสอนกับชนะพาและสลายด้าน้ำ เสียงเด็กผู้ชายเป็นปีศาจเด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้าเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายและสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงและสไลเดอร์เก่งเด็กผู้ชายเป็นสิงโตเด็กผู้ชายเป็นรักเป็นนางมันร้ายเด็กผู้ชายผีหลอกทำมันกับฟรุตตี้บาวาซอมเปียบ เด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้าทำมันกับฟรุตตี้ซอสทับทิมเปียบได้เสียงเด็กผู้หญิงกรี๊ดเด็กผู้หญิงกรี๊ดน่ารักได้เสียงเด็กผู้ชายกรี๊ดเด็กผู้ชายกรี๊ดไม่น่ารักเลย เด็กผู้ชายเป็นสิงโตเด็กผู้ชายเป็นรักเป็นนางมันร้ายเด็กผู้ชายเป็นรบปันปันอันนี้ชาพาไงอันนี้ถูสแกรี่บานี่เด็กหญิงผู้หญิงเด็กหญิงผู้ชาย เล่นกับเพื่อนกันอย่างสนุกสนานครูรินจังรักเคโรโรขบวนการอบอบน่ารักโลก มีสิบโทเคโรโรพระเป็นพาตรีประนิพลกรังวันเกิดของเขา วันที่เก้าธันวาคมเคโรโรเสียงผ้าเด็กชายพัสกรระลึก ครูรินจังพูดสิบโท อันนี้นิตยาเสเติน อาคี and his friends อาคีรักคุรินจังนี่ก๊อฟนี่เวส มีเคโรโรขบวนการอบอบน่ารักโลก คุรินจังเป็นเคโรโรเหมือนกับเวสมาบ้ามาซ้ำ จริงเหรอก็ใช่นะสิเพื่อนๆจัดงานวันภาษาไทยแห่งชาติ เพลงเร็วก็ต้องเพลงสนุกนิสามาสอบร้องเพลงยาวๆกับครูอาร์ตกว่าจะสอบผ่านสอบผ่านห้าห้าอัพโหลดโดย Indie Baby Official ฮายันสอบไม่ผ่านฮายันสอบตกมินตี้สอบผ่านมินตี้สอบไม่ตก เพื่อนๆก็ผ่านแต่มินตี้ก็ผ่านเหมือนกัน เพื่อนๆทำได้ฮัลโหลเคโก้ไมเคิลทำไม่ได้เดี๋ยวดอนครูฟ้าทำยังไงดีล่ะครูจัดการฮัลโหลเคโก้ไมเคิลเอฟนากิซานี่กาอยู่หมู่สิบอิวหู ฮัลโหลเคียงโก้ไมเคิล พูดไม่ได้ตอบไม่ได้ เรียนไม่ได้สอบไม่ได้ผมเสียใจจริงๆไมเคิล เรื่องเลวร้ายของแอคคีร้องไห้เหมือนผีทำแบบนี้เหมือนโมยาเปียบนายกอฟเปียบ แอคคีเสียงเหมือนหุโทโมยาเปียบ แอคคีเสียงผู้ชายเหมือนกับเป็นโมยาเปียบ โอ้ยแอคคีเสียงหับแห้งเหมือนโมยาเปียบ เสียงหับที่สุดเหมือนกับนากิสะครายิ่งโคโรเซนเซที่ตายเสียชีวิตไปแล้วมีโคโรเซนเซที่เด็ด ผู้ทุกคนเสียใจแต่นักกีฬาเสียใจเหมือนกันมันมีโคโรเซนเซตายเสียชีวิตไปแล้ว วันภาษาไทยแห่งชาติวันเกิดน้ำหมานามิดานภัทรพลอยู่หมู่สิบ เราจะมาเล่นเกมวันภาษาไทยแห่งชาติสองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามใจ เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านบางถ้ำ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เหมือนไทยสตีเดสเกฟลูช็อต แม่มดกับปันปันดีเหมือนกันชนะนะคะอันนี้ธนาธานนิชุติการ เลือกอันไหนวันภาษาไทยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมวันเกิดของโคคินจัง นามิดะคุง อันนี้ก๊อฟอันนี้แถนตะมุตะมิ แถมต่อวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมวันเกิดของเป็กเกิลอันนี้ อี คิว ไง วันโรงเรียนสิรินุสาวิทยาแห่งชาติวันตอนจบ หลังจากแข่งร้องเพลงบาคุราโนะไอโคโทบะเคโรโรขบวนการอบอบน่ารักโลก มีเคโรโรเสียงผ้าเด็กชาวพัสกรระลึก ตอนจบ แฮมทาโร่เด็กผู้หญิงจัดเพื่อนโรงเรียนสิรินุสาวิทยากับอลิชาเพลสน่ารักน่ารัก วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมวันเกิดของออริเป็นบอลมิเนเลียเป็นพิชยาภาพพิริยะ จัดงานร้องเพลงอำลาบอคุราโนไอโคโทบะเคโรโรขบวนการอบอบ น่ารักโลกตอนจบหลังจาก happy ending แถมวันที่สิบเก้ากรกฎาคมวันเกิดของคาซามาคุที่ชาวนาสวนาคมไงก็ด่าจะเกาะเป็นยูริน จะเอาคุโรมาเมจิเป็นปายาวาซาจ๋าอันนี้บอกไงแค่นี้ก็ถูกต้องแล้ว แถมต่อไปเอาวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมวันเกิดของน้ำมนามิดาคุงนภัทรพรอยู่หมู่สิบมีสิเอกคุรุเป็นชวนะสัมพนาคมไง ทั้งมีโอนะเป็นเอมีสอนกับชนะภาและสลาด้าน้ำเอเป็กกับพระและสลาด้าน้ำ วันภาษาทหารชาติวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมวันเกิดนามิดาจะร้องไห้อีกนี่กับ วันสุนทรภู่แห่งชาติวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมวันเกิดของซิสเมสตรีทเบิร์ดอันนี้ธนาโดซาฮะไง เอายี่สิบสองกรกฎาคมวันเกิดของนิโคยาซาวะเวทิต
ข้าวเหนียวน้อย
เจ้ามงไง
ร้องเพลงกับน้องบานี่กับพี่บานี่
มินตี้ผมยาวสวยเหมือนเบอร์ตี้ไปแล้ว
น้องบานี่เสียงภาพบุญศิลป์กองสุข พี่บานี่เสียงภาพสุกิจแซ่สาวเดี๋ยว
น้องบานี่กับพี่บานี่มาแล้วก็แล้วมีผู้สินนี่สุกิ
รินจังเล่นโมย่า
เพื่อนๆเต้นเครรถขบวนกันอบอบน่ารักโลก
ใส่นาฬิกาข้อมือ โมย่าไว้หน้าอก
ไม่ปวดสิเพื่อน
หน้า ยิ้มแย้มแจ่มใส
ๆมีโมยาควาโนสันนาฬิกาข้อมืออันนี้กามิมูสิ
ใบหน้าของโมย่าหน้าตาของโมย่าไม่น่าจะจะมาตรงนี้นะคะคุณน้าผมเรียนแบบนี้หมูสี
โมยาพาเบชิชโนยามา วันเกิดของเขาวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ถูกต้อง
หน้าตาของ
มินตี้จะเอานะคะสิบเอ็ดเมษายนลิลลี่แปดมีนาคม
โจโคโคล่า มือผลไม้มหัศจรรย์ของคุณเตี้ยของตาตาเตี้ยนะคะอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณรินจัง
ฟูยุกิคุงฟูยุกิคุงมานี่หน่อยเร็ว
จะมาเล่นทะลึ่งจัง รินจังทรงเก่ง
นี่แหมฟูยุกิคุง
รินจังทรงผลิต
หน้าตาหล่อเหมือนกับ
คุณรินจัง
แอคคิมเหมือนโมยาเลยว่ะอย่าไปแอคคิเออสกอมาแล้วสิพี่กิ้วแล้ว
งานจัดงาน วันภาษาไทยแห่งชาติ
เออละลายไหมเจจีอาจอเอกวิริน่าแล้วก็จะเอ๋พี่อายุสิบสองปีพี่พี่อายุสิบสองปีทำแบบนี้เหมือนกับโนฮาระชิโนสุเกะแกนสีพี่กี้
วันนี้เป็นวันสุนทรภู่แห่งชาติ คุณรินจังรักวันภาษาไทยแห่งชาติ
ไอซ์หนูไม่ได้ไม่ใช่ก็ต้องขอโทษค่ะละลายไหม
สาวๆก็ต้องรักวันภาษาไทยแห่งชาติปีแล้ว
เจจีอาจอเอกวิริน่าแล้วก็ไอซ์เป็นชินกดจานิวรการ เอิร์ธเหมือนกับ
นี่
โนฮาระชิโนสุเกะ หมายเลขสิบหญิงภัทรวดีรัชชื่น
นี่ผมจะกำลังเก็บของขวัญ
วันภาษาไทยแห่งชาติเล่นกับเพื่อนๆวันเกิดของน้ำเหมือนนามิดานักกอล์ฟเปียก
วิหารจริงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่ารักกันในวันนี้ยังไง ผู้มีที่ที่สอง
เพื่อนๆจัดแฮมทาโร่เด็กผู้หญิงจัดรถเรสิรินุสาวิทยารักษ์อลิชาเพลส หลังจากแฮปปี้เอนดิ้งโบคุราโนไอโคโทบะเคโรรขบวนการอบอบน่ารักโลกแฮปปี้เอนดิ้งเพลงจบ คุรินจังเล่นกับเพื่อนกันอย่างสนุกสนานมีคุรินจังเสียงพระรัฐภูมิแซลีหมายสาสีนิตยาไง
อยู่สิ
มิตตี้เสียงพระนัชยาสะสมเหมือนกับจักรจันทร์ก็ยังคิดถึงมิตตี้ในเมสเซนเจอร์สเหมือนกับเป็นนัชยาสะสมเปียบหมายยี่สิบเป็นจิดาภาษาย่างถ้าแบบนี้เหมือนกับเป็นเจ้าหญิงโรเซตตาเธอคือยุ้ยบุษบงทองอ่อน
ปีเป้า
วันเกิดของเธอวันที่เจ็ดสิงหาคม
ไปหัวเราะเลย เดี๋ยวคุณรินจังไง
สาสาทำได้แอคคีทำได้เหมือนกัน
สวัสดี
ผมทำได้ครับนามิดาคุงตามหาสาวๆกัน
ปีเป้าไปขอโทษ
ใช่ค่ะอร่อยจังว่านามิดาคุงชาพูกับรินเซ่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
วัน
แต่นามิดาคุงร้องไห้อีก
วันนี้เป็นวันภาษาไทย
นามิดาคุงร้องไห้เหมือนเดิมสเปรย์น้ำตาหน้าตาเหมือนกอเปียบ
ร้องเพลง จะร้องเพลงทั้งอันเพื่อเธอคนเดียวแต่รู้ไหม
เพื่อนๆซ้อมร้องเพลงบคุราโนะไอโคโทบะเคโรโรขบวนการโออบน่ารักโลกแฮมทาโร่เด็กผู้หญิงเล่นกับสาวๆร้องเพลงบคุราโนะไอโคโทบะเคโรโรขบวนการอบอบน่ารักโลก
มีอีไป
ว้าวคิวน่ารักโลก เคโรโรขบวนการอบอบน่ารักโลก มีพี่มัธยมโรงเรียนบ้านบางท่าเหมือนไฮสปีดเดสเกมฟูชั่นแม่มดกับปันปันนี่ธนาธานนี่เด็กหญิงสติกาพูดซาไงแม่มดกับปันปันนี่ธนาธานนี่สติกาพูดซาไงเดี๋ยวมีตี้แต่แกรีบานี่ป๊อปอัพ นี่สอนชายดีอันนี้ธนาธานจะยังไงเดี๋ยวนี้เอเบกับพระและสลาดน้ำ อันนี้ก็อินอันนี้ธนาธานจะยังเอเบกับพระและสลาดน้ำ
สกัดตัวอยู่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวหนูแอนหัวเราะเยาะใส่ด้วย
ทวิงเคนเป็นชัยวัฒน์บานี่เป็น บี เอ็ม
หนูแอนเป็นจิงโจ้หนูแอนเป็นจิงโจ้
เสียงภาคโรงเรียนบ้านบางท่านเป็นเพลงขอบใจที่พูดแรง
คุณแต่ที่ได้มาหน้าตาของวิวรัตอีกอัน
เพลงของนายวัฒยาเสียงภาคสุชาดีคามา
แม่ดูนี่
ผูนิสามาลีนายังอยู่วิภาระสิงอ่านเขาทำอะไร
ไม่ละ
มินตี้ซองร้องเพลงขอบใจที่พูดแรงเพลงนายวัฒยาเป็นครีมอยู่หมู่เก้าอยู่ที่ท็อปพลาซ่าวันที่สิบเอ็ดตุลาคมวันเกิดของโจอี้เบิร์ดนี่นัทวุฒิอันนี้ถูกเหมือนกับบราดอนคนกล้างกรีดหมายสามเอ็ดอันนี้ฮาโชคหอยก็
หนูเองก็จะกลายเป็นแคน
ได้ยินเสียงผีเสียงกรีดเหมือนกับผู้หญิงแก้ผ้าออกไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวโดนพ่อแม่จะตีเอา บาร์บี้ผีเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักเหมือนบาร์มอนซ่าหมายเจ็ดฮัสออนถูกต้อง เพื่อนพาบาน่ารู้สึกดี นี่หญิงทิพย์อันนี้โซซาวะอันนี้พี่โฟมอสไง
ตุ๊กตาบาร์บี้
เอ๊ะหรือว่าปาเปาแม่หมีไม่น่ารักนี่พวงเพชรฉี่ร้องที่นอนเดี๋ยวไม่มีเสียงพันนี่อันนี้วิพลังไงปาเปาเป็นท่าท่าไงมีมีวิพลังปาเปาท่าท่า เคโรโร เอส จี ที ฟรอก
หนูแอน
รวมโกะจอมน่ารักเคโรโรขบวนการอบอบน่ารักโลก
หนูแอนเป็นเราเป็นจิงโจ้แล้วหนูแอนเป็นจิงโจ้แล้ว ใจหล่นที่งานเลี้ยงมนแคนกูไหนเครื่องทีมชนะพาเซยังไอ้ขี่มอเตอร์ไซค์หน้าต่างกอเปีย
แนะนำตัวละคร
สาวหมอลำสาวน้อย
อันนี้โออันนี้ตอต้าวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย น้องเป็ดถูกพวกเด็กผู้ชายล้อเพราะคิดหนัก
ข้าวทิพย์ธิดาดินแฟนคลับ
ฝาปิดไม่แน่นเดี๋ยวมันก็เสีย
เอ้า
นี่วีรชาติทักคำอันนี้ชวนันอันนี้
อันนี้วรวัฒน์ไง เดี๋ยววรพรจางไทย
ต้นกล้า เคโรโรขบวนการอบอบน่ารักโลกแฟนคลับ
หนูเอ็นดี เมโทรโกวิน
เคโรโรกันโซ เอส จี ทีฟร็อก
เมเยอร์
เคโรโรขบวนการอบอบน่ารักโลก
มิโก
ไม่ปวดโลกน่ารักโลก
หนูแอน
วันเกิดของน้ำเหมือนนวิดาคุณนะก๊อฟ
หนูแอนชอบผ่านที่คุณ
มันมีพี่มัธยมโรงเรียนบ้านท่านตามใจเองก็ได้เหมือนไทยสตีเดสเกสฟูช็อตแม่หมอกับบ้าบ้านี่ฮ่าฮ่านี่สุริกาคนซัด อธิกาอีกับชนะพาและเสือด้านน้ำ สอนชายกับชนะพาและเสือด้านน้ำเดี๋ยวว่าจะไม่มีสัตว์เดี๋ยวหญิงไม่นางฟ้า เดี๋ยวผู้ชายไม่น่ารักเดี๋ยวผู้หญิงน่ารัก เดี๋ยวผู้ชายและสไลเดอร์ไม่เก่งเดี๋ยวผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่งเดี๋ยวผู้ชายเป็นสิงโตเดี๋ยวผู้ชายแปลงร่างเป็นนางมันร้ายเดี๋ยวผู้ชายผีหล่อทำเหมือนกับฟรุตตี้เบลเซอร์เปียก เดี๋ยวผู้หญิงเหมือนนางฟ้า
พัทรพลเปียกเปิดที่เอสดอวันนี้เราพาบาร์บี้
ทำเหมือนเกาะฟรุตตี้ซ้อนทับทีมเปียก อันนี้พัทรพลแซ่เจ๋าไงอันนี้ชอที่คำหลวง
บีบีทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยสอนข้าทิพย์ธิดาดิน
อันนี้ถันตะมุตะมิ อันนี้กาอินอันนี้ฝ้ายผู้หญิงเหมือนปุ๊กก้าหมวยซ่าจอมน่ารักแม่แกนเรโน่เป็นสิริมนสิริรัตน์
ใจหล่นที่งานเลี้ยง มนเทียนแก่คุณแอนข้าวทิพย์ธิดาดินยี่ปุ่นไหนนี่ชนะพาใช่ยังไง
ฝันใจดีเรื่องของ Be Like This
อันนี้สอนรถนะพอแล้วนี่อยู่ไงเอ็นดีและเราก็ไม่มีโก
แม่แกนเทรโน่ที่เพน มีวุบส์แม่แกนเทรโน่
ไรได้
เหมือนกับเรริตี้เป็นหญิงชนะภาอยู่ห้วยปุ้มร้องเพลงแม่แกนเทรโน่เบอร์อะไรอันนี้อะไร
หน้าต่างกอเฟีย
อันนี้รัฐภูมิซาลี
ข้าวทิพย์ธิดาดินนั่น พ่อไงอันนี้ไอขี่มอเตอร์ไซค์หน้าตาเหมือนพัชรพรแซ่จ่าเปีย
อันนี้นิตยาแซ่เติน
บี ที เอส ดอกมอลลี่ราคาบาร์บี้
สนุกมาก
เด็กๆจะสาวว่ายน้ำเป็นสัญญาค่ะรู้สึกเท่เป็นที่กับชะกันรู้สึกสาวผู้หญิง
ฉันชอบวันภาษาไทยแห่งชาติกับวันสุนทรภู่แห่งชาติวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติเอาวันที่หนึ่งกรกฎาคมวันเกิดของวิวิท
มิตตี้ใส่ชุดว่ายน้ำชุดเราไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำน้ำ น้ำ มินี่หรอมินี่รู้สึกเท่ว่าไง
ไรจิ อายุหกสิงหาคมแทนนาชาสิบเอ็ดเมษายนไง
อ้า
อ่ะอ่ะข้าที่ที่ได้ดีไม่สามารถจะยังไงอันนี้ถูกมันกลับเป็นแม่มดฉีดวัคซีนน่ารักที่สุด
อยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้เหรอพี่คริส
แม่มดฉีดวัคซีนไม่เจ็บเลยเบบีผีหลอกหน้าตาเหมือนชุติการเปียบเบอร์สิบเก้าเบอร์อยู่หาแดงหมูสิบไง
เดี๋ยวก็เจอกันเป็นสแกรี่บาร์นี่
แคนดี้ฟาดเอ็มอย่างแรงและสแกรี่บานี่ป๊อปอัพผีสายวิเด็ก
ผีสาวอีวีเดเสียงกรี๊ดเสียงดังขึ้นดังขึ้นเบอร์ได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หน้าตาเหมือนอะไรอยู่ปุ๊บยังไง มินตี้นักร้องเป็นโยซาบิอิคุระลิลัสอิคุตะคือพี่นายเบอร์ยี่สิบอันนี้จิรพรไง
ตาร่มไม้เพื่อใจจริงเรา
ผสมกันย่างฝนเออแล้วเราก็เปิดใจจริงเรา เพื่อนๆกำลังดูเคโรโรขบวนการอบอบ
นี่ผู้ไหนนี่จะไปพักยัง นี่มันลิง
น่ารักโลก เคโรโรหน้าตาเสียงพาจะเหมือนกับเด็กชายพัสกรระลึก
ใจหล่นที่งานเลี้ยงกินข้าวเปียดองอยากให้ของขวัญ
นี่เพื่อนๆรองเรือบ้าบาท่านและกระยาสนุกสนานวันไทยสเตทเอสเคปโลชั่น
นี่ผู้จ๋าตัวไหนนะตาใส่ชุดน่ารักแบบนี้หน้าตาเหมือน
แม่มดกับปันปัน
ใครขี่มอเตอร์ไซค์หน้าตาก็เปีย
อันนี้ท่านท่านนี้ชุติการ
มาเดี๋ยวไง
มาแล้วมาแล้วข้าที่ไม่ชอบข้าจะยาวแล้ว
ใจหล่นที่งานเลี้ยงเดียวนะ ที่กูจ๋ากำลังแกะของขวัญอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้เดอะพิงกูจ๋าดีใจมากหน้าตาวิพลันยังไง
ขอเสียงกรี๊ดดีใจให้กับข้าทิพย์ธิดาดินแฟนคลับเหมือนยิ้มชนะภาอยู่ห้วยปุ้ม มันมีแคนดี้รักแก่นตีเอ็นสิริพิชยาอย่างแรงธนพรพิชยาภาอย่างแรง
แล้วคุยทำอังเปาพวกเธอคนเดียว เด็กจิ๋ววันเกิด เป่าเค้กวันเกิดวันนี้จัดงานวันเกิดให้เด็กสามคน
รายการทุกวัยสำหรับเด็กรายการทุกวัยสำหรับผู้ใหญ่
นอกจากเด็กจิ๋วแล้วยังมีมินนี่กับผู้จ๋าด้วย
เด็กหรือผู้ใหญ่แม่มดกับป้าป้านี่อันนี้
เมลี่ของชอบคุณจ๋าวิภารัตน์เราให้เด็กๆเป่าเค้กเจ้าหญิงที่เด็กจิ๋วคนเดียว
อันนี้ข่าวนี้บอลยังไง
เด็กจิ๋วจะเอาล่ะเด็กจิ๋วกับเด็กๆจะเอา
เกิดอะไรขึ้นล่ะเราโดนคนแกล้งกรีสาเอ็ดธนโชคไง
เดี๋ยวอย่าวิ่งนะอย่าหยุดเราหยุดก่อน เกิดอะไรขึ้นล่ะ
ปันปันเขาไม่น่ารัก ปันปันไปโป๊กกับลาล่าทำแบบนี้เหมือนโฟกัสกับข้าวหอมเหมือนเบียร์กับเวฟเปียบ
อ้าว กูจ๋ากินข้าวเค้กเจ้าหญิงออโรราทำแบบนี้นะเราเดี๋ยวก็จะมาเป็นกูจ๋ากำลังแกะของขวัญอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้เดอะพิงชีสกูจ๋าดีใจมากหน้าตาเหมือนวิภารัตน์สิงอาเปียอยากไปนะเรานะยังไงเบ๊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 ว่าตัวไหน
รีน่าเอิร์ธ
รีน่า อันนี้มีพอไหม
มันมีแองกอร์มอยส์คนนี้ชื่อสาลี่นี่เอง
บ๊อบบี้เอาตัวไหน นี่เช็คแบทแมนสีแดงนี่เราวิชาทางไง พลหันจังอันนั้นอยากเป็นข้าที่ธิดาดินร้องเพลงและคุยถามหาพวกเธอคนเดียว ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นฟิชริงก้ามร้องเพลงเชอริบอนจังมีดอกอ้อร้องเพลงจะเลิกคุยทางอ้างเพื่อเธอคนเดียวได้รู้ไหม
มิมี่กับป้าเป้า
กูจ๋ากินข้าวเค้กเจ้าหญิงออโรราเหมือนกันได้กูจ๋ากำลังแกะของขวัญอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้แต่พี่ชื่อกูจ๋าดีใจมากนะแต่วิพลังนะว่ายังไง
ข้าพเจ้า ที่เป็นธนาคารอนิวิภรัตน์
ตกใจหมดเลยวิ่งสมน้ำหน้า เกิดอะไรขึ้นล่ะ
วันภาษาไทยแห่งชาติ
เด็กจิ๋วกิน คัพเค้กเละหมดเลยเละไปหมดเลย
วันสุนทรภู่แห่งชาติวันเกิดของน้องไงมานามิดะคุงนักกอล์ฟอยู่ผาแดงหมู่สี่ไปแล้ว
จ่าเก่งกับติ๊ง อันนี้ปูจ๋าพิชานินทัศง
แม่มิสุริชกรอยู่สุข ปูจ๋ามินทิชานินไทยสง
เขาทิพธิดาดี
แม่มิกับปูจ๋านิขวัญข้านิวิภารัตน์
อันนี้ไอถึงมอเตอร์ไซค์หน้าต่างก็เปียก
เธอคือ กีวีบีชุติกาบาแดงมิน
คือ
อ้อยใหญ่สองพี่ชาวสมัยเขาที่วันนี้ทางภาษายังไงเอ็ดดี้ผีสาวเด็ดหน้าตาเหมือนสาวภาษายังพูดปุ้งไง
อันนี้ไอถึงมอเตอร์ไซค์หน้าต่างก็เปียกที่เพียโดอันนี้
โคคินจังเสียงภาษาวนีแซ่จ๋าว
นี่คืออะไรนี่คืออะไรวะใช่ย่าง
นามิดาคูเสียงภาพัทรพลแซ่จ๋าวนิฟ้านิสุภาษามันนามิดาหน้ากอล์ฟอยู่ผาแดงหมูสิบเปียบ เพื่อนๆจัดงานประกวดวันภาษาไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนุกมากๆวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เกิดอะไรขึ้นล่ะดีได้เปิดตุ๊กตาตลก
วันนี้เป็นวันเกิดของโคคินจังเป็นแผ่นตะมุตะมินามิดะคุงร้องไห้เหมือนกับเป็นไอ้ก๊อฟอยู่ผาแดง
ช่วยด้วย
โคคินจังภาคเป็นกรกรันชนสกุล
ตุ๊กตาตกน้ำอะไร อ้าว
นามิดะคุงภาคเป็น
พระหันจำเก่งอย่าเป็นเคที่แปซิฟิกกับพระธิดาดีๆแล้ว
พัตเตชินสสิพัฒนธาดา Happy Birthday สุภาษาชัยวงศ์
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
เหมือนนามิดะเหมือนก๊อฟอยู่ผาแดง
วัน
วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันนี้เป็นวันเกิดของน้องเหมือนนามิดะคุงนักก๊อฟเบียบ
และแม่ถือว่าสิ สาวหมอลำสาวน้อย
แม่มอกับป้าบ้านี่ฮ่าฮ่านี่ช่วงนี้การว่าไงอันนี้หนูสแกรี่บานี่
ไอถือมอเตอร์ไซค์ข้างต่างก็เปียก
เด็กๆเล่นกับเพื่อนกันอย่างสนุกสนานเพื่อนวันภาษาไทยแห่งชาติ
อะไรบ้างชีที่ถึงสาวหมอลำสาวน้อย
เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านภาพจากงานวันภาษาไทยแห่งชาติเรียนหนังสือเรียนวิชาภาษาไทย เรียนรู้หลักภาษาสระภาษาไทย
พระหันจารักพระธิดาบีแตงโชอันนี้คือพี่ชายาสุดสาย
มันมีแม่มากับปันปันนี่ฮ่านี่วันนี้ไง
นี่มาเองมาเลย
มีความสุขมากๆแม่มากับปันปันนี่ฮ่าฮ่านี่สุดการว่าไงอันนี้คือสแกรี่บานี่
วันนี้นะ เราจะมาเป็นจัสตินดีว่าเสียสีแกไม่บอก